ชอบคู่นี้มากนะจริงๆซีซั่นแล้วผมชอบคู่นี้สุดเลยรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักอะตอนหลังอะเราอยากเห็น part เราอยากเห็น part
มีคนงอน
ความมุ้งมิ้งของแมนอะไรเงี้ยชอบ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 ผู้ชายคนชอบแมนชอบแมน
คู่คุณก็ใช่ย่อยที่ไหนอะ
ครับ อ่ะน้องวินเชิญครับ
ฮะ
สรุปคู่
เอางั้นเลยเหรอ
สรุปคู่นี้ให้ฟังหน่อยคร่าว
อ่ะ ก็คือ
คาดหวังนะคาดหวัง
พี่ไทยเนี่ยก็คือเขาอะทำงานแล้วใช่ไหมครับเขาจบไปแล้วแต่คุณเนี่ยยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ใช่เด็กเด็กมหาลัยนักศึกษาขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเป็นเด็กเออ
เลย
เฮ้ยสรุปหน่อย
เรารู้สึกว่ามีใครสักคนรักเรามาก
เออวันแต่วันนั้นนะคุณร้องไห้จริง
ๆชีวิตจริงเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ๆยังไงมีน้องๆรักพี่อยู่
คือซีนนั้นมันเป็นซีนที่แบบ ทั้งทั้งแต่
ผมขอชอบเป็นซีนของตัวเองเหมือนกัน
ครับผม
ซีนที่อยู่ริมสระครับ อ่า เออ ไปยังไงดี
ครับ
ครับก็ คือซีนนั้นน่ะที่ชอบเพราะว่า เพราะว่าซีนนั้นน่ะรู้สึกจริงๆคืออย่างอย่างอย่างตอนที่แล้วที่ผ่านมาอย่างเงี้ยซีนที่แบบพวกแบบ ร้องไห้เสียใจอย่างเงี้ยคือผม ผมใช้เทคนิคการแบบเทียบเคียงเรื่องราวต่างๆใช่ไหมฮะแต่พอมาตอนเนี้ยผมมองหน้าคุณแล้วผมร้องไห้จริง
สองอาทิตย์นะ
จริงมองหน้าสารวัตรแล้วแบบโห
ไม่แต่ซีนนี้ต้องชมต้องชมเขาเลย คือ ผมทำไม่ผมเล่นไม่ได้อะ
ครับ
เออแบบ ให้แบบสองอาทิตย์คือต้องคิดว่าไม่เจอสองอาทิตย์แล้วเราคิดไม่ออกว่าแบบ การไม่เจอกัน
แค่สองอาทิตย์ทำไมถึงต้องขนาดนั้นใช่ไหม
อืม
คือจริงๆแบบผมปูมาแบบเราอยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยเออแล้วแบบอยู่ๆเราต้องจากห่างกันอย่างเงี้ยครับ
อ่ามันเหมือนแบบ
มันมีความคิดถึง
ไม่เคยห่างกันเกินครึ่งวันหนึ่งวันแต่แต่ก็เข้าใจถ้าไม่เคยห่างกันหนึ่งวันและห่างสิบสี่วันมันก็ก็สิบสี่เท่า
อ้าวของคุณบ้างดีกว่าอยากรู้ของคุณเหมือนกัน เฮ้ยซีนนั้นก็ดี
ยังยัง
อ๋อขอบคุณขอบคุณเมื่อกี้ใจหายเลยเงียบกริบเลย
เวลายิงยิงมั่นใจเลย
มั่นใจเลยนะ
โพะลงเลย
ตอบก่อนตอบก่อน
ช่วยนิยามความรักสั้นๆของแต่ละคู่ให้ฟังหน่อยอย่างอันนี้อ่ะ ความรักต่างวัยอย่างเงี้ยอ่ะเราเรามีนิยามยังไงกับความรักแบบนี้ในในคู่เราผู้กองผู้กองกับมิน
เอาของผมเป็น more than a brother มากกว่าน้องชายฮะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นแฟน เอ้าถูกเลยนี่พี่ ไม่ของผมอะ more than a brother มันสื่อถึง อี พี สามไงที่บอกชอบกันไงแล้วคำพูดมันบอกว่าเป็นเป็นน้องชายไม่ได้มานานแล้ว เออ
แล้วแล้วนิยามความรัก
อ่าไม่ได้ดูอะดิพี่
ไม่ไม่ไม่แล้วนิยามความรักคืออะไรนะ มีพี่จะสรุปให้พี่ขอโทษ
อ๋อ more more than a brother พี่
อันนั้นคือนิยามความรักเลย more than brother
ครับก็คือไม่อยากไม่อยาก
ก็คือบอล
มากกว่าพี่น้อง
ไม่อยากเป็นพี่แล้ว
อืม
ไอ้นี่ก็ไม่อยากเป็นน้องเหมือนกัน
อืม
นานแล้วด้วย
อ่า
ใช่ตั้งแต่แบบ
แล้วสรุปมันนิยามยังไงวะ
ก็คือ ก็ไม่อยากเป็นพี่น้องไง
ใช่ไม่อยากเป็นพี่น้อง
เออมึงอยากมึงอยากไปยุ่งทำไม
โอเคโอเคโอเค
ฝั่งเราอะไรอ่ะรัก อะไรรักแท้แท้หน้าที่อะไรเงี้ย
เอ้ย
แพ้แพ้หน้าที่
ด้วย
อ่าก็คือมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไปด้วยในขณะที่ต้องประคองความรักไป
อ่ะ
อ่
ด้วย
จบจบดีว่ะ
า
ได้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 
ประมาณนี้ครับ
วันน้อยเหรอ
ใครใคร
ไปฉุกก็ได้ไปฉุกก็ได้เอาที่สะดวก
มามา
ฉุบฉุบ
พี่ดวงดีว่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขี้เกียจ
เอานี้จุดมันจะไอ้นี่ยังไงอ่ะ
เอาเลยพักที่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขี้เกียจขี้เกียจ
ได้
เอาละค่ะ
เออเล่นวันนี้เล่นวันนี้เล่นวันนี้
ผมจะไอ้นี่เอง
โอ้โหพี่อย่าลดเลยหนึ่งวิเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ไหมมันกระดุมเม็ดละนาที ขอรอบนึงพี่ผมขอรอบนึง บอกเขาหน่อยว่าซ้ายหรือขวา มือนะ
แล้วถ้าไม่ใช่มือคืออะไร
ฮะหู
โอ้
ถามไบร์ทและวินว่าถ้าเปรียบกันและกันเป็นผลไม้เนี่ยคิดว่าแต่ละคนเหมาะกับเป็นผลไม้อะไรคะ
อ่า น้อยหน่าครับ
ทำไมต้องน้อยหน่า
เม็ดเยอะกินยาก
ยังยังไงแปลหน่อย
ไม่
ยังไงอ่ะ
มันเม็ดเยอะอ่ะมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ง่าย
มีที่มา
โอ้
มะพร้าวก็ไม่ง่ายนะพี่
ครับผมไม่กินน้อยหน่า กินไม่เป็นอ่ะ
อ๋อโอเค เออ
อ๋ออันนี้ถามทั้งคู่ด้วยเอาถามที่ถามทั้งคู่ด้วยแล้วกันว่า
อ๋อโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเปรียบพี่ก่อนก็ได้เอาพี่ก่อนพี่เป็นผลไม้เลย แล้วเดี๋ยวเอาคิดไว้ด้วยนะคิดไว้ด้วยนะว่าจะให้คู่ของเราเป็นผลไม้เลย
อืม
อืม
ผมว่าแตงโม
เอามาน้ำเยอะเหรอ เหงื่อเยอะ
ไม่ใหญ่ แตงโมใหญ่
อร่อย
หมายถึง
กล้ามใหญ่อะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนแบบแตงโมมันลูกใหญ่ๆผลไม้ที่แบบใหญ่ๆก็คือแบบอืม แล้วไม่พอเนื้อข้างในมันแดงๆด้วยใช่อ่า
จะโดนจูบให้ล้มต้องไปล้มที่ไหน เตียงข้อกอไก่
มีช้อยด้วย
มีช้อยด้วยเหรอ
มีน้อยด้วย
ใครเขียนครับ
ใครอ่ะ
อยาก
เอออยากเห็นอยากเห็น
ใครเขียนใครเขียน
ถ้าข้อนี้ไม่แสดงตัวผมไม่ให้วินตอบ แสดงตัวหน่อยครับเอาแผนกล้องให้ช้อยกอไก่เตียง
ช้อยอะไรบ้าง
ขอไข่โซฟา
อืม
คอควายชายหาด
โอ้
งองูสนามหญ้า
ที่ไหนน่าจะดีที่สุดนะ
ก็ดี
ล้มทุกที่
เป็นข้อสอบปรนัย
เฮ้ย
ลงทุกที่แล้วนี่
จอจานถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อ เออพูดอะไรวะพูดอะไรวะเมื่อกี้
ผมจะบอกว่าแต่มันต้องมีเหตุผล support นะครับผมอยากฟัง
ล้ม
จริงๆจริงๆ
วินบอกล้มได้หมดอ่ะ
หรือว่าลงมาหมดแล้ว
อ่า
ลงล้มที่ไหน
อ้าวยังภาษาไทยได้อีก
อ๋อโอเค
นี่ อันนี้เป็นตอนที่สี่นะครับ
อ๋อผมรู้นี่กำลังพูดนี่เลย ไปล้มในห้องเราไหมป่ะ
เอ้ยใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเต้น TikTok กับเราบนดาดฟ้าเปล่า
อ่าโอเคครับ
ภาพนี้
เงียบก็ได้ครับ
อืม
ข้างหลังข้างหลังเหมือนอยากแสดงความคิดเห็น น่าดูแบบฉันว่าฉันรู้นะ
อ่า โอเคครับ
ใช่
ใช่